อุ้ย มันหนักใช่ไหมล่ะ
น้องพีทับอีกใช่ไหม น้องพี
มันหนักเหรอคะ
ทับอีก
โอ้ย มันตัดแล้วเนี่ย
อ่ะนอนเนี่ย
นี่ค่ะไม่ใช่ชูลูกลุกไปวิธี
อุ้ยไม่ใช่สินอนข้างนี้สิ
ไม่ได้ grow up ไม่ได้ grow up
โอเคยัง
อี
ดูหลัง
เอ้า
อยากนอนด้วยเหรอคะ
เอามาแกะของพี่ไอ้ยของน้องอะ
เออหนูก็มีไงของหนูก็มีค่ะ เออของหนูอยู่ตรงนั้นใช่ตรงหัว
พี่คะ
ไม่เต้นแล้วเหรอคะ ไม่เต้นแล้วเหรอ
เหนื่อยก็จีเลยนะ
ไม่ใช่
น้องสีเลยพี่ฟ้าน้องสี
ไม่ได้ซัก
ฟ้าน้องสีเลย
น้องเราสองคนอ่ะ
สีก่อนลูก
ไป โอเคพี่ let's go พี่ Go พี่ พี่มา three โอเคไหมโอเค everybody three
ทำอะไรอ่ะ เอาเต้นตามเหรอ
three
พี่โบเอาอัญญามาห่างๆครับ
three
เอา head shoulder knee and toe อีกทีแล้ว อัญญาก็ชอบเต้นไอวาเขาชอบเต้น ไอวาเต้นตลอดเลยแล้ว
เอาอะไรไปไหน